ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากอานาบ่เตียงซื้อสังกะสีแล้วก็อานาพวกตะปูแล้วก็แผ่นลบพี่น้องเอ้ยมาให้น้องธงเพิ่นเรียบร้อยแล้วบ่เตียงก็สิแวะไปเยี่ยมยามถามข่าวอานา ยายของน้องราตรีสักเล็กสักน้อยพี่น้องเอ้ยบ่เตียงซื้อขนมกับอานาน้ำผลไม้แล้วก็มักนัดพี่น้องเอ้ยมาฝากลาวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำไปชมนำกันเนาะไป อ่าสอบถามหรือว่าถามข่าว ถามข่าวอ่า ยายของน้องราตรีเพิ่นสักเล็กสักน้อยแล้วก็ อ่าสิขอตัวเดินทางกลับพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็ค่ำมืดแล้วตอนนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็สิมาพี่น้องเอ้ยโปรยปรายมาแล้ว ยิบยับยิบยับยิบยับมาแล้วเนาะพี่น้องโอ้ฝนก็ตกดีเกินพี่น้องเอ้ย อืมฮึ ฮึบ ป้าโตไปใส่เบิดเลย มิดซอยม้อยเนาะพี่น้องเนาะ กลับบ้านกลับซองเบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ยไป ไปเบิ่งไปชมนำกันก่อน ฮึบ โอ้ฝนก็ตกดีขนาดพี่น้องเอ้ยน้ำอ่าง ยังทันได้แห้งเลยเนาะ เนี่ยพี่น้องเอ้ยน้ำ อ่าผลไม้น้ำส้มแล้วก็ขนมปังเนาะแล้วก็ อ่าขนมอิหยังกล้วยกล้วยหอมพี่น้องเอ้ย อ่าไปฝากยายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็หมักนัดหรือว่าหมักนี พี่น้องเอ้ย พากินกับข้าวแช่เย็นโอ้แซ่บขนาด อ้าโธ่ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย โปรยปรายมาแล้วเนาะ โอ้เฮ็ด เตาเฮ็ดถ่านคนกลุ่มกลุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย ป้าโธ่ ป้าสบายดี
สบายดี
อ่าสบายดียาย บ่ โอ้ โดยอ่ะอันสบายดียาย
สบายดี้
โอ โดยพี่น้องเอ้ย อ่ะเฮาซื้ออันน่ะ มักนัด กับอันน่ะขนมปังกับน้ำผลไม้มาฝาก
โดยโดย
อ่า โอ้มืดแล้วเนาะเผื่อมาฮอดก็ได้
มืดแหละ แม่
เออเป็นจั่งใดอันน่ะไข้แหน่บ่อันสุขภาพ อ่าอยู่ดีมีแรงอยู่บ่
ใครแน่หน่อยนึง ใครแน่หน่อยนึงลูกเอ้ย
อื
เป็นวินก็บ่แห้งปานใด
ม โดย
มันคือแต่เก่า
อืม โดยโดย
จังไดก็งอมมือนอนพุ่นละสองคน
<laughs> เออ
มือนอนพุ่นละ
อืม
เพิ่นหากันหลบแล้วมื้อนี้ลูก
โอ้ อ่าเมื่อนอนนอนนำกันกับน้องราตรีเพิ่นบ่
โดย
โอ้น้องพามีน่ะไปดำนา
ยังช้ำให้เพิ่นว่า
อื
เพิ่นโทรมากี้นี่แม่เอ้ยจะได้เมื่อแล้วว่ะ
ม โดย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 เออน้องราตรีเพิ่นไปเก็บถ่านบ่โอ้
ยังช้ำให้ว่ะ แม่น
พี่น้องเอ้ยค่ำแล้วยังบ่หยุดบ่หย่อนอยู่เนาะ
<laughs> บ่
อืม
เผาให้มันแล้ว
อื
คนน้ำท่วมหลาย
มน้ำท่วม
โดยตั้งแต่หงพระชามชามอาทิตย์นี้แล้วได้
อ่าท่วมอยู่ไสน่ะยาย
มาหลบ หลบพ้นนะฮะนั่นเต้าทางทิมกับบักห้ลายๆนั่นลูก
โอ บ่
แม่น
ปา
เอาบ่ได้เลย
โธ่
น้ำชุ่มเข้าพื้นบ่แม่นข้างเทิง
อืมน้ำล้นพื้น
น้ำชุ่มเข้าพื้นแล้วข้างเทิงบ่เป็นหยัง
อื ม เจ้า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 ไปพี่น้องเอ้ยไปซะไปเบิ่งน้องเพิ่นก่อนอ่ายายอัน
โดยโดยโดย
อ่ากินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
ยังลูก
อ่ายังบ่มีแนวกินซ้ำบ่น่ะ
มีปลาชิวล่ะ
ไปซิว
โดย
โอ้โดยจนมืดแล้วพี่น้องเอ้ยไป
โดย
อ่าไปเบิ่งน้องเพิ่นก่อนโอ้อืมอ่ะสบายดีน้องนาตี
สบายดี
ว้าถ้าจะบ่หยุดบ่หย่อนอยู่ค่ำแล้วก็ได้
หาก็เก็บแล้วกี้นี่
โอ้พี่น้องหากเก็บแล้วเนาะ
เนี่ยรายการมาอื่นขวัดไหม
อืมอืมได้จักชอบล่ะมื้อนี้
ได้สิบสิบหา
สิบห้าชอบ
เลย
ป๊า
ขายแล้วละสิบหาแล้วก็ยังอยู่แปดสอบ
โด อันนี้มีคนจองเอาแล้วบ่นี่
เพิ่นเอาไอ้แบบว่าเพิ่นจ่ายเงินเช้านี่
โอ้จ่ายไปเลย
โดย
ป๊าพี่น้อง
ตัวนี้นะว่าซีเมนต์ดังว่ะ
เฮ็ดนำก็บ่ทันเนาะ
โดย
อันนั้นได้ซะแม่นบ่ของน้องบ่นั่นก็
บอของเพิ่น
บ่แม่นเนาะอืมอ๋ออันนี้คืออันมันมันค่ำแล้วบ่น้อง
โดย
ก็เลยปิดไว้บัดนี้น่ะ
โดยผมเมียนนั่นแหละ
อื ม
อื่นขวัดไหม
ประมาณจักชอบได้นี่
ครับบ่ได้หลายอ่ะประมาณบ่ฮอดดอกสิบสอบนะ
อื
ก็ยังบ่ฮู้เพราะว่าเพิ่นตกใส่ช่วงนั้นมันเปียกเบิดเลือกเอา
ม โอ้อันนี้ขวดแล้วนี่รวมๆได้ได้สิบห้าบ่
โดย
อันอันนี้ก็ยังยังบ่ฮอดดอกอันน่ะสิบนี่เนาะประมาณนั้นน่ะยี่สิบปลายโซพี่น้องเอ้ยเบิดแล้วบัดนี้
โดย โดย
ไม้นี่ก็เบิดแล้ว
ไม่ก็เบิดแล้วซื้อเพิ่นได้อันนี้ก็
อ้าวโดยใหญ่แบบนั้นบ่น้องเฮ็ดกะหรือว่าบ่ส่ำนั้น
ก็รุดรุดนี้
โอ้ถ้าประมาณส่ำนี้ได้เท่าใดนี่
ก็ประมาณสี่สิบบ่
โอ
สี่สิบห้าสิบก็ฮอดอ้ยู่ดอก
โธ่ได้บ่ได้สามสี่สิบสอบนี่เนาะ
โดย
ใหญ่ดีพี่น้องเอ้ยอืมอันนี้มันบ่ไหม้บ่นี่น่ะ
บ่ไหม้
เออ
ฝนตกช่วงนั้นแห้งๆน่ะบ่ไหม้
อืมๆๆๆๆพี่น้องเอ้ยมันไหม้บ่ทั่วบ่ถึง อึ๊บปาโธ่อันนี้มันบ่เปียกบ่น้องเอาไว้
อันนี้บ่
แม่น
บ่เปียกแบบอันเอาผ้ายางอัดเลย
โอ้ เก็บผู้เดียวเลย น้องพอมีบ่อยู่บ่
โดย เพิ่นเป็นดำนาอ้าย
โอ้
ว่าผู้เดียวก็แม่เฒ่าก็ซอยอยู่ย้านฝนตกห่ำ
อ๋อ เอาไม่ไม่เท่ากับมาซอย
โดย
เออเราก็ได้เนาะอืม เดี๋ยวเราก็ไปพักแล้วมันค่ำแล้วได้พี่น้องหกโมงปลายเลย
โดย มื้ออื่นขวัดไหม
อืมเอาไว้อีกสิมันบ่คืนบ่น้อง
บ่แบบว่ามันเบิดไผแล้ว
เอออย่าว่าตื่นมามีแต่ขี้เถ้า
ถ้ามันบ่มีควันเลยอบเมียนก็ได้
เออ เดี๋ยวใหม่เบิดแล้วพอแห้งแล้วพี่น้องเนาะ เบิดมื้อบ่มื้อนี้น่ะ
ขวัดประมาณสวยเติบแล้วเพราะว่าอันไปเบิ่งสร้างเพิ่นมุงหลังคา
ยังมันยังบ่แล้วอยู่บ่
ฮักกันแล้วมื้อนี้
เออ
เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น
เออรื้อใหม่บ่
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยโพดโพเนาะ
เพราะว่าสร้างเพิ่นมุงตัวกลางมันรั่ว
อืม วันนี้แหละเพิ่นเฮ็ดใหม่
โดย
ซื้อสังกะสีใหม่เลยบ่น้อง
โดย
ป๊าโต้พี่น้องเอ้ย อ่าทางเอื้อยอันนั้นละไมเพิ่นน่ะบ่ซอย
โดย
ป๊าเนาะเอื้อยเพิ่นก็ใจดีแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังสิเฮ็ดห้องน้ำให้อีก โอ้โดยโดยดีแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย
โดย
อันนี้ก็บ่ได้เผาแล้วแหล้วบัดนี้เนาะ
โดยไปนอนนำกันคืนนี้กะ
อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่ก่อนน่ะให้ยายเผาให้น้องไปนอนพู้น
โดย
อ้าโต้ อันนี้เพิ่นก็จองแล้วนี่บ่หรือว่าเอาไว้
แม่นดัง
อัน เอาไว้ดังเอง
โดย
อืม คนคนเฮ็ดถ่านก็ใช้ถ่านคือกันเนาะ
แต่เก่าบ่ได้ใส่บ่มีเตา
เออ
เดี๋ยวนี้แบบว่าถ้าฝนตกแล้วก็ใส่เตาเอาแบบว่าออกดังอยู่นอกมันยาก
เออก็สำมันก็สำบายเออ
โดยยัง แบบว่ายังเคลื่อนครัวยังบ่มี
อืม เพราะแต่ก่อนน่ะน้องใช้ได้ซั้นเนาะ
แต่เก่านะดังดังพื้น
ใช้ฟืน
โดย
อ่าเจ้าของเฮ็ดถ่านขาย
โดย
แต่แต่เจ้าของใช้ฟืน
โดย
พี่น้องเอ้ย วันนี้น่ะมีเตาเลยเนาะ
โดย
โอ้ซื้อเตาใหม่บ่
อ้ายซื้อให้ช่วงขึ้นเรือน
เอ้า หาเตาอ้ายสิให้ตะกี้พอ
โดย
โอ้ ยังใช้ได้อยู่เท่าปานนี้เนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยอันไหนง่ายกว่ากันสำหรับเจ้าเนาะ
อืมเตากับถ่านน่ะเตาแหละง่าย
อ่าแบบว่าเราจุฟืนกับ กับเอาอ่าเอาเตาใช้ถ่านดังเอานะเตาง่ายเนาะ
เตาง่ายเพราะว่า ถ้าพื้นก็ มันสุกไวแต่ว่าต้องสุมตลอด
อื มแต่มันต้องได้คั่วได้นำมันเนาะ
อันนี้ โดยเตาผัดเอาถ่านใส่แล้วก็แบบเฮ็ดแนวอื่นก็ได้โดย
ปะไว้เลยบ่ โอ้ โดยโดยอันแต่เก่าน้องเฮ็ดมาตลอดก็บ่ได้ใช้บ่ซั้นเนาะ
บ่ <laughs> ก็บ่ได้ยากซื้อแบบว่าเพิ่นก็ขายแพงเติบหั้นนะ
<laughs> อืม
ถ้าหน่วยใหญ่ก็จักเท่าใดบ่เคยซื้อเอง
อันบ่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 ได้มีบ่อันกล้าซื้อเตานี้
โดย
ป๊าพี่น้องเอ้ยเราก็ได้
เพราะว่าแต่เก่าก็แบบมีหนี้หลายอย่างหั้นนะ
อื
แบบค่าข้าวอิหยัง
ม มันมันบ่จำเป็นเราก็บ่อยากซื้อเนาะซื้อข้าวซื้อน้ำดีกว่าอืมพี่น้องเอ้ยอืมบัดนี้ก็เราใช้ถ่านแล้วก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็สบายแล้วบัดนี้เออแต่กี้มีแต่ใช้ฟืนว่าซั่น
โดย โดยโดย โดย
เออเฮ็ดเฮ็ดอ่าถ่านให้หมู่ดังแต่เจ้าของบัดใช้ฟืนอืมก็ยากลำบากอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วน้องสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้น่ะอันนี้อันถ่านนี่สั่งเอาใหม่อีกบ่หรือว่าจุก่อนบ่
โดยแบบแบบว่าถ้ามีพื้นก็กองอีก
อืมแต่ว่าเราต้องไปหาซื้อซอกซื้อเอาบ่ฟืนนี่
โดย เดี๋ยวนี้ก็เพิ่น
หรือว่าเพิ่นมาส่ง
เพิ่นไป ไปแบบไปบอกเพิ่นแล้วก็เพิ่นมาส่งหั้นนะ
อื
เพิ่นขายรถเก้าสิบแล้วเดี๋ยวนี้
ม รถละเก้าสิบพัน
โดย
อ๋อ
เอามาก็แบบถ้าจูดตอนฝนตกนี่ก็บ่ได้อ้ายเอ้ย คือแบบนี้แหละนี่บ่ไหม้
อื มโดยลำบากแล้วแบบนี้เนาะ
โดย บางทีก็ฝนตกแรงก็เปียกก็บ่เอา ตัวเปียกก็บ่ได้อีก
อื มพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกลิ้นอยู่แซะๆอยู่นี่พี่น้องฝนตกได้เด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็เนาะ
โดย
<laughs> ถ้าเบิ่งทางทางในอาจจะบ่รู้สึกแต่ว่าอ่าอยู่ข้างนอกนี่ตกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตกลิ้นๆหั้นนะปอแป๊บปอแป๊บปอแป๊บก็บ่แรงปานใดดอกอืมได้หยังสู่ยายกินมื้อนี้ซะละ
ปลา ปลาซิว
ปลาหยังอะน่ะ ปลาซิว
โดยอุปลาซิว
โอ้เอามาแต่ไสน่ะ
แบบซื้อตลาด
อืมไปฮอดตลาดแล้วก็ซื้อปลาซิวนำมากินน่ะ
โดยซื้อ <laughs> โดนเติบแล้ว
โอ
แบบซื้อแม่ใน้ตู้
เอออ้ายก็บ่ได้เข้าตลาดซ้ำก็ได้ซื้อแต่ผลไม้กับอันน่ะอ่านมกับขนมปังหั้นแหละมาฝากยายเออเพิ่นก็อยู่ดีมีแรงอยู่บ่ยายก็
โดย โดย โดย
อืมกระเพาะเป็นหยังเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นบ่
ก็ไคแหน่แล้ว
เออโดยอ่าผู้อ้ายเพิ่นเมือดำนาเนาะ
โดย
อืมใกล้สิแล้วแล้วบ่เพิ่นว่า
เพิ่นว่ายังสามไร่
ยังสามไร่โอ้ไวโลซะแต่ว่าให้ใหญ่
โดย แต่ว่าไร่ใหญ่แล้ว โดย
ป๊าโธ่อืมแล้วไวเติบเนาะยังเหลือสามไร่หนึ่งอืมแล้วแล้วเพิ่นก็มาอันน่ะอยู่พี่แล้วบัดนี้เนาะมาเผาถ่านอยู่พี่แหล้วพี่น้องเอ้ยอืมมาไผซะละอันนี้
โดย โดย หมาน้อยนี่แหละ
อืมเอามาแต่ไสแต่ก่อนคือบ่เห็น
เอานำเพิ่นแต่โดนแล้ว แต่ว่าแบบบ่สู้อยู่นะเพิ่นไปเล่น
อื ม อืมแต่ก่อนบ่ได้อยู่
โดย
บัดน้องเมือพุ่นก็เมือนำบ่น่ะ
บ่ อยู่พี้
อืมเผาอยู่พี่
โดย ถ้าแบบถ้าไปอยู่พู้นเลยก็เอาไปอยู่ดอก
อ๋อ อืมเกลือข้าวเกลือน้ำเพิ่นแล้วก็เมือบ่
โดย
โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ย เออ เอาซะอันน่ะ น้องเพิ่นก็ขายเบิดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ทางถ่านก็ถ้าว่ายัง อ่าเฮ็ดไว้บ่มีผู้ซื้อก็เดี๋ยวบ่เตียงบ่สิซื้อซอยน้องเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นเหมาเบิดแหละ
โดย
สอบเท่าไหร่เนาะ
เพิ่นเอาสองสิบแปดพัน
สอบสิบแปดพันหนึ่งอืมเนาะ
โดย
เออเฮ็ดเพื่อสิได้ เออ ซื้อก็รถละเก้าสิบพันแหละ
โดย
ประมาณรถหนึ่งนี่ได้บ่สิบปลายสอบ
บ่ได้
บ่ได้
โดย เพราะว่าเพิ่นใส่น้อยแหน่หั้นนะ
อ
พอดีแบบบ่สวดปานใดเลยประมาณจักได้เท่าใดไม้เป็นซ้ำเพิ่นขายกะ
ื ม โอ
ได้บ่แปด้เก้าสอบถ้าฮอด
โอ้สิไปมาสิอยู่ทึนแล้วนี่เนาะ
โดย
เฮ็ดเมื่อยซื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
จูดกะถ้าฝนตกก็บ่ไหม้แบบนี้แหละ
อืม วิธีการจูดนี่บ่เตียงยังบ่เคยมาเห็นจักเทื่อเนาะ อันจูดแบบใดล่ะมันเพราะมันเป็นไม้ดิบ
ก็ แบบก็คือดังไผ่นี่แบบว่าบ่แม่นถ้าปากมันก็เอาไม้ตายใส่
โอ
แบบว่าอันปากมันลงมาบ่อนสิจูดก็เอาไม้ตายใส่
้ โอ
แต่เครื่องก้ลางขึ้นหัวน่ะไม้เป็น
โอ้แล้วให้มันลามไปบัดนี้
โดยก็เฮ็ดคือดังไผ่นี่แหละ
อืม อืมเพราะว่าบ่เตียงอยู่แถวบ้านบ่เตียงนี่มีแต่มีแต่เตาอบเนาะพี่น้องเนาะอ่า อันนี้เตาส่วนหลายแบบนี้เพิ่นมีแต่เฮ็ดเตาเพิ่นเอิ้นเตาผีบ่เนาะ
โดย
อืม แล้วเอาขี้เลื่อยถมเอาบางคนก็เอาขี้ดินนะพี่น้องเอ้ย
โดยขี้ดินน่ะไหม้ไว
เออ ไหม้ไวบ่
โดย
อืมระหว่างไหม้ไหม้ไวกับไหม้ช้าอันใดดีกว่ากันเนาะ
ตัวไหม้ช้าแล้วดีแบบว่าถ้าไหม้ไวก็บางทีก็ถ้าบ่ได้ขวัดมันก็มุ่นบ่
ถ้าเอานำบ่ทันบ่
โดย
เออ อันนี้ก็เทคนิคของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้ก็ยังควันกุ้มๆอยู่อันนั้นของเฮือนเอื้อยเพิ่นข้างๆนี่เนาะ
โดย
ถ้าควันแบบนี้นี่แสดงว่าเพิ่นเผาได้จักมื้อแล้วเอ้ยอันน้อง
เราก็จูดวานนี้
จูดวานนี่
โดย
จูดแล้วหม้องหม้องใดน้องที่เพิ่นจูดน่ะ
เด้เบื้องน่ะเบื้องที่บ่ได้ควันพู้
อ๋อยังเปิดอยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ
เพิ่นปิดแล้ว
เอาปิดแล้วให้มันไหม้ไปเองบัดนี้น่ะ
โดยปิดแต่มื้อมื้อจูดพู้
เออพี่น้องเอ้ยเทคนิค ก็มันเบิ่งสิง่ายก็คือบ่ง่ายได้เฮ็ดอันเตานี่ก็เนาะ บ่เตียงก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อปะไว้ทีละมันไหม้บัดนี้เฮาเฮ็ด
โดย
เฮาเฮ็ดได้ใดจั่งสิรู้ว่า
แบบแบบ
มันมันพอแล้วหั้นน่ะ
โดยแบบถ้ามันสุดแล้วแล้วก็มันเป็นสีมันเปลี่ยนสีควันมันสิเป็นสีเขียว
อ๋อควันควันนี่ได้
สีฟ้าสีฟ้า โดยมันสิเป็นสีฟ้า
โอ้ควันนี่ก็สำคัญอันนี้เนาะควันกุ้มๆมานี่ก็
โดย ถ้าแบบนี้แหละมันยังบ่ไหม้
อ่ามันยังบ่มันบ่แม่นควันขาวแบบนี้
โดย
โอ้ควันมันก็สิสิค่อยกว่านี้บ่
โดยโดย
เออพี่น้องแล้วเฮาเฮ็ดแนวใดบัดนี้เนาะ
แบบว่ามันมันไหม้แหน่แล้วก็อัดรูมันโดย
มันไหม้เบิดแล้วนะอัดรูมันไว้แล้วก็ปิดไว้เลย
เจาะหัวบัดนี้ ยังบ่สุด
เจาะหัวขึ้น
จนไผมันบ่มีควันจักดี้พู้นแหละ
เออ เออเพราะว่าอ้ายเคยเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่บ้านเป็นเตาอบแหละ
โดย
อ่ามันเฮ็ดได้ใดมันไหม้เบิดแล้วน่ะเพิ่นอัดปิดไว้เลยเนาะ
โดย
ปิดไว้แล้วให้สองสามมื้อแล้วจั่งมาควัดอะนะแต่บ่รู้ว่าอันนี้นี่เทคนิคเฮ็ดแบบใดต้องปิดไว้คือกันบ่ปิดรูไว้คือกัน
โดย โดยก็ปิดไว้คือกัน
อืมบัดเจาะเจาะถึงหัวมันได้ซะน้อง
แบบว่าถ้าปากมันสุดแน่แล้วก็ควัดควัดควัดขึ้นขึ้นมา
อืมอืมๆๆๆอ้าวซะพี่น้องนี่ก็ได้เทคนิคหลายเติบเลยมื้อนี้ค่ำมืดแล้วเนาะ
โดย
ทันได้ไปอาบน้ำอาบในซ้ำบ่นี่
ยังหาก็เก็บถ่านแล้วกิน
ป๋อหาก็เก็บถ่านแล้วพี่น้องเอ้ยพู้อ่าหกโมงครึ่งแหละเนาะมันแจ้งโพดพี่น้องหกโมงอ่าหกโมงเกือบสิสี่สิบนาทีแล้วพี่น้องเอ้ยเกือบสิเจ็ดโมงแลงนี่เนาะอ่าไปซะอ้ายบ่กวนแล้วบัดนี้อันน่ะน้องไปอาบน้ำอาบในแล้วก็พาแม่ตู้กินข้าวกินน้ำแล้วก็มื้อมื้อนอนอยู่เรือนพู้นบ่
โดย โดย
เออข้าวกินอยู่พี่บ่น้อง
โดยข้าวนะบางทีก็กินอยู่พี้บางทีก็กินอยู่พู้น
โอ้แต่ว่านึ่งน่ะอยู่ไสน้องนึ่งอยู่ไส
มานึ่งอยู่พี้เพราะว่ามาขวัดถ่านอยู่พี้หั้นนะ
อื ม
ถ้านึ่งอยู่พู้นมันสิสวย
นึ่งอยู่พี่แล้วก็เอาเมือพู้น
โดย
โดยเบิดมื้อแล้วมื้อนี้เนาะ
โดย
ป๊าอ้ายน่ะมาค่ำแล้วได้พี่น้องเอ้ยอืมบ่เตียงดูมาค่ำเลยซั่นน่ะเอ่อทานน้องเพิ่นควัดดูจนได้สิบปลายศอกผู้เดียวเนาะหยิบได้เรียบร้อยบ่
โดยแล้วแล้ว
ป๊า เก่งขนาดผู้เดียวเบิดมื้อพร้อมกันเลยบ่น้องธงก็คืออันควัดอึกทึกอยู่นั่นก็
โดย เพิ่นก็ขวัดแต่โดนเลย
<laughs> พี่น้องเอ้ยอืมเพราะว่าน้องธงก็เมื่อกี้นี่ก็บ่ได้มีผู้เอาว่าซั่นเหลือห้าศอกบ่เตียงก็ซื้อซอยเพิ่นห้าศอกแต่น้องราตรีมีคนจองเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อันนี้ก็เราสิเอาไว้ดังเนาะอืมพอดีปิดจ็อบเลยบัดนี้เออไปซะน้องไปอาบน้ำอาบในอ้ายก็ขอตัวกลับก่อนมื้อนี้เนาะ
โดย โดยสบายดีอ้ายโดยเดินทางปลอดภัย
โดยมื้อหน้าก็สิเข้าไปเยี่ยมเบิ่งเรือนใหม่
โดย โดย
เออเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ
โดย
เอออันคันใดคันด่างก็แล้วล่ะบ่
โดยแล้วแต่โดนแล้ว
โอ้โดยโดยโดยฝนตกก็อ่าบ่ได้รั่วได้หยังติเดี๋ยวนี้เออ
บ่ จักแล้ววานนี้เพิ่นยังมุงบ่แล้วมื้อนี้แหละสิลองเบิ่ง
อ่าหากก็แล้วมื้อนี้บ่
โดย เพิ่นหาก็ใส่ลบมื้อนี้
โดย โดยโดยโดยไปซะอ้ายอันอ้ายบ่กวนเวลาเด้อเด้อ
โดย โดยสบายดี
โดยสบายดี <laughs> ไปหาอาบน้ำซะฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้โตจนค่ำจนมืดเนาะยังขวัดทานอยู่พี่น้องเอ้ยไปบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็แวะมาเยี่ยมมายามเบิ่งอันน่ะอ่าน้องเพิ่นกับอันน่ะแม่ตู้เนาะพี่น้องเนาะเอาหมากไม้หมากตอกมาฝากลาวหั้นแหละจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ยพอได้มาหาน้องทุ่งแล้วก็อยู่ใกล้กันนี่นะใกล้ๆหนึ่งพี่น้องกระเทินแล้วก็อ่าก็เลยมาแวะเยี่ยมยามน้องเพิ่นเลยเนาะถ้าสิอ่าบ่มามันก็บ่คักแบบหนึ่งหั้นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าเราได้มาเยี่ยมมาซื้ออันสังกะสีมาให้น้องธงแล้วก็ต้องได้แวะมาเยี่ยมมาถามไถ่เบิ่งเพิ่นเนาะเพราะว่าอ่าเพิ่นอยู่ใกล้กันพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ อ่าบ่มีที่อยู่อาศัยหั้นแหละแต่ว่าตอนนี้ก็อ่าเปลี่ยนแล้วเนาะมีผู้สดผู้ช่วยเพิ่นแล้วทางน้องนาตรีก็ถือว่าอ่าคำสิเว้าแบบภาษาบ้านบ้านก็คือว่าอ่าได้ดิบได้ดีอ่าบ่ถึงว่าขั้นดิบดีก็พออยู่พอกินหั้นนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางน้องธงเพิ่นก็ยังอ่าจักสิว่าจั่งใดเนาะก็ยังพอประคองตัวไปอยู่หาก็ได้รถจักรคันหนึ่งหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์หั้นแหละอ่าแล้วก็ <coughs> ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิปลูกกระตูบใหม่แล้วก็มีผู้ใหญ่สิช่วยเพิ่นแล้วทางช่องบ่าวเสียงน้อยว่าซั่นเนาะก็ดีใจนำเพิ่นบ่เตียงก็ซื้อสังกะสีมาให้เพิ่นพร้อมพี่น้องเอ้ยนะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยฝนก็ลงมาแฮงเติบหลายๆพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะโอ้ปบแป๊บปบแป๊บมาแล้วพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ